สวัสดีครับพบกับผมนะครับเฟิร์สร้าน First Moto-Touring วันนี้ผมมีโอกาสได้ติดตั้งแร็คข้างนะครับกับแร็คท้ายให้กับตัว Kawasaki Z400 อ่ะมาดูกัน ตัวนี้นะครับ Z400 นะ ตัวแร็คท้ายนะครับ ก็จะใช้วิธีการร้อยน็อตยาวมาจากด้านในเลยนะครับผม จากด้านใต้เบาะเอางี้เปลี่ยนน็อตหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ตรงนี้นะครับ ใส่น็อตเดิมได้นะครับผมขึ้นมาปั๊บเนี่ยครับ ส่วนแร็คข้างนะครับ ให้ยึดจากหูพักเท้านะครับ ขึ้นมาตรงนี้ต่อกับจุดเดียวกับที่ต่อแร็คท้ายนะครับ ผมรับขึ้นมานะครับ ชิดกับแร็คท้ายนะครับ แล้วก็ลงมารับ เสร็จแล้วก็อ้อมนะครับ ด้านหลังก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แข็งแรงนะครับ ต้องยึดให้แข็งแรงนะครับ ติดตั้งของพวกนี้เพราะว่ารถส่วนใหญ่ก็จะใช้บรรทุกของกันนะครับผมเนี่ย5 โล 7 โลต้องมีนะครับผมแต่ละข้าง เพราะฉะนั้นถ้ายึดไม่แข็งแรงโอกาสที่มันจะหลุดมีสูงนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ